ครับสวัสดีครับ FC ทุกทุกทุกท่านนะครับ เย็นนี้ก็มาบ้านพ่อจ้ำนะครับเพราะว่ามีคนโชคลาภกันหลายก็เลขพ่อจ้ำงวดนี้
อันนี้เด้เพิ่นมาทางบ่ เพิ่นมา วันนี้ชื่อวันนี้เอาเพิ่นมาร่วม
พี่น้อง FC ทั้งหลายถูกบ่เนาะถูกเลขพ่อจ้ำบ่เนาะ
โอ้แม่มี่บ่แม่มี่เพ่งสวรรค์ครับ
แต่งวดก่อน
แม่มีเพียงสวรรค์บ้านนาพังมาทำบุญด้วย 1,000 บาท
มารอเบิ่งจักหน่อยเด้อพ่อ จ้ำจะสัมภาษณ์ให้คำเว้า
เพิ่น
ครับ
จักหน่อยเฮาก็มา
ถือแต่งวดก่อนพุ่นละ
คนเสียจังหวัดก้อน
ติดตามชมนะครับเนาะ
แต่งวดก่อนงวด
บ่บ่
พี่น้องทุกท่านก็ได้
เขาก็เอามาให้มื้อนี้เพราะว่างว
ได้โชคได้ลาภหลายกันมาเนาะ
มีเวลามาเนาะ
ดก่อนนั่นเรียกผู้มันก็เข้าทั้งล่างทั้งบนงวดก่อน
อยู่ดีมีแฮงเด้อได้โชคได้ลาภกันมาทำบุญทำทานน้ำเพิ่น
ครับ
งวดนี้ผัดเข้าตัวเดียวนึง
เพิ่นได้บ่ล่ะครับ
ก็สิบ่ได้บ่เพิ่นโทรมา
งวดนี้หวะงวดนี้หวะ
จังว่าบ่ได้ถามแต่ว่าคนโทรมาหลายต่างจังหวัด
อืม บ่
ถือเบิด
เลขอีพ่อมันก็เข้าเต็มๆจ้องวันเห็นบ่ซั่น
ก็ เรียกตัวนี้ล่ะนี่เมื่อเช้าก็ลงคลิปอยู่เมื่อเช้า
เอ อมื้อเช้าก็ลงคลิปกันนี่ล่ะเขียนให้ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
บาดนี้ก็เขียนใส่ถุงยามให้ปู่พร้อมให้ไปลงไปกองสลากยังค่ายามอยู่นี่
โอ้ มันยังค่ายามอยู่ติเอาตัวนี้
ยังค่า <laughs>
ไปกองสลากเด้อปูผาขาวไอ้ติ
ให้ลงไปกับปู่ตาเมื่อเช้านี่
อืม
ให้ไปสู้กันที่พุ่นแล้วก็เขาก็มีอันนั้นคือกันเนาะ
เออ เขาอีหลีเขาเป้าอีหลีเนาะซึ่งเลขก็ถือว่าเลข4คู่บ่หลายเด้พ่อ
เรียกก็บ่หลาย
เลข4คู่บ่ได้กลับนี่ถือว่าบ่หลายเด้
บ่ได้กลับดอก
ก็มี48 38 64 28จังนั้นเลขบ่หลายมากมายนี่
ก็บ่หลายดอก
มันซื้อง่ายคนสิถูกหลายงวดนี่
ถือหลายอยู่เพิ่นโทรมาหลายแล้วทั้งต่างจังหวัด
ครับ นั่นล่ะ ก็จังไดก็ฝากไปฮอดเด้อผู้มีโชคมีชัยมีโชคมีลาภก็อยากมาเฮ็ดมาสร้างทางวัด
ให้มาร่วมมาสร้างนำกันเพราะว่ากำแพงก็ยัง เป็นเงินหลายอยู่กำแพงอยู่ในวัดก็ยังหลายอยู่
โอ้
ที่จะได้สร้าง
ครับ
กำแพงกับว่าในอ้อมวัด
ครับฝาก ไปฮอดศรัทธาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยศรัทธา
ผู้ใดมีอยากสร้างน้ำทำบุญก็มาซอยกัน เพราะว่าพ่อจ้ำนี่ก็เมียก็ลาแล้วก็อยากหาทั้งเทียก็คิดว่าอยากเศร้าบวกคนนี้
โอ้ยมันเศร้า
เพราะว่ามันปูมาเข่าจังซี่นะว่าทีนี้ไปหานอนอยู่น้ำทงน้ำทาไป วางหันก็มาเข่าที่วางเรียกออกแล้ว
โมติ
บ่
มาสูบยาแต่ว่าอันแอดมินหน่อยแกอัดไว้อยู่ถ่ายไว้อยู่
โอ้มีแต่แอดมินหน่อยอยู่นี่ผู้เดียว
ผู้
เรามา
บ่พ่อ
ดีใจมาสูบยา
เรามาเมียว่าซั่นมาเมีย
โอ้มาแต่กองสลากเมีย
ก็สิมาแต่พุ่นตัว
โอ้เราเมื่อยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ได้เนาะ ปู่ละเพิ่นก็เฮ็ดนำคักแท้ๆที่ล่ะเนาะปู่เนาะอีพ่อจ้ำก็เฮ็ดว่าซั่น
ก็เฮ็ดน้ำทั้ง เฮ็ดมื้อเช้านี่ก็เอา ลงไปเบิดทั้งมันเฮียนปูทั้งอยู่เฮียนทั้งนี่ของไหว้
อืม
เอาไปสามหม่อง
โอ้ไปบาไปบอก
ให้เพิ่น ไปบอกเพิ่นให้เพิ่นให้เรียกเข้าจังซี่ล่ะ
ไปบอกเพิ่น
อืม
แม่นสิออกตัวใดก็สร้างก็ขอให้ออกอยู่ในนี่จังว่าเขียนใส่ยามให้เราลงไปเด้อว่าซั่นน่ะมื้อเช้า
โอ้
นี่แต่งลงไป
ก็ถือว่า
ยังอยู่ในยามอยู่เรียก
ครับ
พี่น้องเพิ่นก็สิเห็นหลายอยู่ดอกเนาะ
อืม
เห็นหลายเพราะว่าคนต่างจังหวัดเขาเจ้าก็โทรมาซุ่มบ่เบิ่งคลิป
ครับผม
ซุ่มบ่มีอัน เบอร์ไลน์เบอร์หยังสิเพิ่นก็โทรมาถามก็บอกเพิ่นก็ตัวนี้บอกตัวนี้ล่ะ
ครับ <coughs> เขาเจ้าเบิ่งคลิปเป็นแสนพู้นแหล้วเว้าเพื่อนว่า
เบิ่ง หลายอยู่ดอก
ช่องนั้นช่องนี้แน่ก็เป็นแสนแต่ว่าเพื่อนเลข38นี่มันบ่อั้นเนาะก็สนุกซื้อปานหยังตัว
บ่อันเพราะว่ามันเรียกบ่ดังเรียก
ครับ
จังว่า
38ก็ห้วย
สอนความฝันให้ฟังว่าเรียกเขาแล้วจังว่าเตะบอล
ครับ ครับ
ทั้งเขาหลายคนแม่นบ่มื้อเช้าก็สอนอยู่ทั้งตัวมีสองคนแต่ว่าเตะเขามาตัวก็บ่อันบ่ฮับเขาไว้เตะส่งเขาโกอยากฟังสินะความหมาย
ครับผม ครับ เตะเข้าประตู
เออเตะเขาของเจ้าของพร้อมจังซี่นะ
ครับ
คือว่าเรียกเขา
ครับ
ในความคิดมันก็แม่นอีหลี
มันก็แม่นอีหลีเนาะมาเข้าตัวนี้จ้อยแหม
เออมาเข้าตัวนี้
4838นี่เนาะ
เอา
ตัวซื้อง่ายพร้อมเข้าตรงตัว
เออ เออ
เข้าล่างตรงเลยบ่พ่อเข้าตรง
เออ
บ่
ล่างบ่
เข้า
เลขเฮา
แม่นบ่
ตรงเลย
บ่ได้กลับเนาะ
บ่เรียกบ่ได้กลับ
มันดีต่อที่เลขเฮาบ่ได้กลับ
เลข 38 นี่มันออกล่างบ่แม่นบ่
เออออกลาง
บ่ออกบน
ออกบนหรือออกล่าง
เมื่อลางบน
บนครับบน
ก็บ่ใครรู้จักปานใดเรียก
ออกบน
ก็บ่แนว
ออกบนตัวมันออก538
โอ้ออก 538 เนาะโอ
แนว แนวพอจำก็บ่ซื้อ้เลขเนาะก็บ่ใคร
ก็ถือว่าซื้อง่ายเนาะ
37ออกล่าง
เป็นเลขหางนี่เป็นเลขซื้อง่ายอยู่
ก็เลขสี่หางหนึ่งเนาะ มันก็แต่เลขชุดเขาเจ้าซื้อเที่ยละ10กว่าหางพุ่นเขาเจ้าก็ซื้อดอกเว้ย รอแล้วก็ได้อันนี้โอ้ถือว่า
ผู้ผาแดงเราก็โทรมาเราก็
ระหว่างไหนเราได้บ่
ถือทั้งล่างทั้งบนเราน่ะ
โอ้ผู้ผาแดง
เราก็สิได้เออ
เอาเลขเล่าเลขสามตัวมันนี่หยังก่อนล่ะ
จัก
เราก็ถึงด้วยเหรอ
จังว่าก็บ่
738บ่หรือแปด
ใคร เราได้ทั้งล่างทั้งบน
โอ้เลขผู้ผาแดง 738บ่
เออ 738แล้วเขียนสามตัว
เข้าป้วงเลยตัวนี้คือกันนี่ตัวนี้โอ้
อืม
เขาเราโทรมาแล้ว
ยจ้ะ
แต่ว่าเราเฮ็ดอันอยู่หม่องเดียวกัน738
เออ โอ้จะแม่นปู
เราได้ทั้งล่างทั้งบน
ผ้าขาวนี่จะแม่นคักเลยบัดนี้
เพิ่นเข้ากันตัว
อืม
มีปูผาแดงปูสหารไส้แล้วก็ปูฤาษีแล้วปูตาปูผาขาว
อืม
ครับ
ร่วมกัน
โอ้เพิ่นร่วมสาย
โอ
เออเออ
กันตัว้นี่สี่ผุนตัวนี่พอ
สี่คนห้าคนพุ่นน่ะ
โอ
พากันลงไปเป็นกลุ่ม
้
ลงไปเป็นกลุ่มกันเพิ่น
ผู้นี้เนาะ
โอ้โหโหโห
ก่อนมือเรียกสิว่าเพิ่นสิ
บ่มันธรรมดาเพิ่นสิมาประชุมกันนี่เนาะพอเนาะ
มาประชุมกันคือกันแต่เฮา
อืม
ตามผู้ฤาษีเราเว้าให้ฟัง
ครับผม ก็สิลงไปหาปู่ฤาษีมหาพรหมอยู่พุ่นก็ไปนำกันผู้นี้เนาะ
ใกล้
โอ้ปู่
เดี๋ยวผม
มือเรียกว่า
ฤาษีอยู่กรุงเทพเนาะ
อยู่กรุงเทพเพิ่นสิไปคุยกันว่าซั่นแล้วว่า
ครับ
เพิ่นสิไปคุยกันไปปรึกษากันว่าสิให้ออกตัวใดจังซี่นะ
ครับผม
อืมครับ
อ่ะ
มันบ่แม่นผู้เดียวเนาะ
ครับ
เฮาเป็นมนุษย์เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิออกตัวใด
ครับผม โอ้ยมันก็ดีอกดีใจนำผู้ถูกอยู่ว่าเพิ่นว่ามันก็ถือว่าเลขอีพ่อนี่ก็โอ้ยวันเว้าซื่อต่อเลข4ตัวนี่คันถูกคักปานนี้นี่ก็ว่ามัน หาบ่พ้อง่ายปานใดแล้วล่ะเนาะ
โอ้ยหาบ่พอเนาะ
หาบ่พ้อง่ายปานใดนี่ มันเป็นซั่น
อันนี้งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันเข้าทั้งหลังทั้งบนงวดผ่านมา
อืม นี่งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งล่างทั้งบนนะ
แม่นแม่น
มันเข้าทั้งหลังทั้งบน
เอานี่
นี่ละงวดที่ผ่านมางวดไอ้งวด
นี่ งวดที่ผ่านมาเข้าล่างเข้าบน306นี่เห็นบ่พ่อ
เพิ่นก็ได้
306กันคันไป
539นี่เข้าทั้งล่างทั้งบนเนาะ
ทั้งหลังทั้งบน
งวดที่ผ่านมา
แต่ว่า
งวดนี้เข้าแต่ล่าง
เขาแต่ล่างแต่ว่า
โอ้เข้าแต่บน
เขาแต่ว่าเรียกอันนี้มันเป็นเขาเรียกกัน เรียกเล่า เรียกกันตัวนี้
เลข 3ตัวไปเข้าเลขเล่าก่อนเนาะ
เขาเรียกเล่าเพิ่นก็ถือเพิ่นก็มามื้อบ้านเพิ่นก็มารวมทำบุญ
อ๋อ
2,000 บ้าน
โอ้ 791เนี่ย
ครับผมโอ
เออเพิ่น้ได้แสนกว่าบาทอยู่เพิ่นได้
เขาเบิด
เขาแล้วเขาเลขเล่าเขาตรงๆเลยตัวนี้
โอ้พี่น้องเพิ่น
เออเขาตรงๆบ่ได้กลับคือกัน
โอ
791ตัวนี้
แล้วว่า
้เพิ่นศรัทธาเนาะเพิ่นศรัทธาเพิ่นได้พอดีเนาะ
นี่ล่ะกันพูดเพิ่นศรัทธาเหมือนกัน
เฮาก็บ่รู้จักแล้วเรียกเล่าเนาะจักไปออกจังได๋เนาะ
อืม
บัดนี้ผู้ซื้อฮานอยก็ได้ฮานอยเด้
โอ้
เข้าห้าน้อยอีกอะอามมาซั่นเขาเจ้าว่า
บาดนี้เขาไอ้บ่แม่นเท่านั้นเขาออมสินอีกพุ่นน่ะ
บ่
<laughs>
เฮาก็บ่เคยซื้อเนาะเรียกกันเรียกลาวก็ได้เนาะ
เขา นี่ล่ะเลขชุดนี้ล่ะยกมือนั่นน่ะก็ได้
นี่ล่ะเรียกซุมนี่ล่ะ
นี่แหละที่เจ้าว่าถามว่าแม่นตัวใดแท้พ่อมันน่ะตัว38
เลขชุดนี้เลข
38
แต่ชุดนี่ล่ะ
384 ใส่ชุดนี้เออชุดนี้เออนี่นี่
เพี ยช่วยมึงไปเซาก็บอกตัวนี้อยู่
เออ
ตัวนี้ล่ะ
อ๋อเขาของคนคักเหรอดีใจดีใจน้ำโทรมาอาไม่ว่าเล
อ่ะ
มือปูออกไปยกแผ่นนี้
ขกูมันคือเขาคักแค่มันสั่น
โอ้ยกแผ่นนี้เออ
ยกที่แรกน่ะ
แม่นๆยกแผ่นนี้ล่ะ
ยกแผ่นนี้
เทิงๆเป็นบ้านเลขที่แม่นบ่
เพราะว่าตัวก็บ่ได้ยกเพราะว่าปูเขามันสิบ่รู้จักอิหยังเวลานั้น
โทรมาอีกแล้ว
ครับ
บ่รู้จักอิหยัง ก็มีเท่านี้ล่ะเนาะ
ก็งวดสิมาก็สิโชคหมานงวดสิมานี่มีเพิ่นสิ บอกวันที่เท่าไหร่ล่ะอีพ่อ
ก็รอใกล้ๆพุ่นล่ะก็สิบ่บอกง่ายดอก
บ่ โอ้ก็สิเอา
บ่บอกง่าย
คันแต่เนิ่นๆคือยังงวดนี้นี่ดีเดะเขาเจ้าหาซื้อได้
บาดนี้ก็สิ
น่าซื้อได้นะ
ฝันต่องวดอีกเด้บาดนี้พอจำมื้อแลงนี่อาจสิฝันเด้
อา
มันก็อยู่กับปู่เฮาแนวหมู่นี้เนาะ
อาจสิฝันต่องวดอีกเด้พอจำก็ได้ถ้าฟังไปเรื่อยๆเฮาก็ได้
อยู่กับปู่ ก็เฮ็ ดนำเลาคักอีหลี
ครับ
เมียปานใดสุเพิ่นมาสูบยาก็อดเอาก็ครอบอยากเฮ็ดอยากสร้างนี่ล่ะ
โอ้คักอีหลีเนาะ
ญ้อนอยากให้พ่อแม่พี่น้องเราได้
อยากให้เฮาหาลางคนก็ว่า ให้มีโชคมีลาภให้ได้ใช้หนี้แหน่เพิ่นก็เหลือตนเขาเจ้าจังซี่นะ
เออแม่นแม่น
ตัวเมียปานใดก็อดเอาจังซี่นะ
ครับพ่อ
ก็เลยอดเอา
อ๋อก็เป็นบุญเป็นกุศลเรานี่ล่ะพ่อเอ้ยเฮ็ดก็ได้เว้าแล้วก็ได้ อืม
เฮาเฮ็ดก็มีแต่เฮาโอ้เว้าเพิ่นก็คักอยู่ดอกเนาะปู่เพิ่นก็มาสร้างบำรุง
น้อยก็ว่าแม่นเลาเฮ็ดคักเติบอยู่เดะเว้าแล้วก็ได้
ก็แม่นเบิดล่ะ
ศาลาก็แล้วเนาะ
ศาลาก็แม่นแต่ก่อนก็
ถนนในวัดก็แล้วบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็แล้ว
ถนนก็แล้วบ่อน้ำก็แล้ว
ศาลาดอนปู่ตาก็ยังแต่ปูกระเบื้องบ่พอกับ
ยังแต่ปูกระเบื้อง
ตั้งแต่ปลูกกระเบียงกับไฟกับเขาแล้ว
ไฟก็เข้า
โอ้
ไฟก็
แล้ว
ไฟเอาเข้าแล้วบ่พ่อ
เข้าแล้ว
ไฟเข้าแล้ว
ไฟกับเขาแล้วยังสิปลูกกระเบียงกับ
ฮ้วย
ยังแต่ปูกระเบื้อง
เฮ็ดรอบข้างนะ
โอ้ปูกระเบื้องกับเฮ็ด
เฮ็ดซ้ำทั้งเคยรอบข้าง
เฮ็ดตะข่ายรอบมันบ่เฮ็ดข่ายลวดรอบ
บ่เฮ็ดคายเฮ็ดว่าเฮ็ดลูกกลมนี่ยังเฮ็ดเป็นลักอ้อม
บัดนี้ ประตูรั้วใส่ประตูโค้งนี่ก็เขาก็ซื้อเหล็กมาแล้วนี่
โอ
ทั้งสอ้งด้าน
นี่ประตูโค้งก็เฮ็ดนี่
ครับ
เฮ็ด
โอ
เขาซื้อเห้ล็กมาแล้วเขาบ่มาเฮ็ดกันเหล็กเขาไว้ในศาลา ก็เตรียมเฮ็ดไปเรื่อยๆหยังว่า
อืม ครับ
เฮ็ดไปตามเฮามีเท่าใดเฮ็ดไปจังซั่น
โอ้ดีดี คือตามศรัทธาเนาะศรัทธามาเฮาก็เฮ็ดเนาะแต่ศรัทธาเพิ่นก็มาเรื่อยๆจังซี่ล่ะ
อืม เว้า เว้าแล้วงวดสิ เว้าแล้วงวดสิมานี่สิมีบวงสรวงถวายผลไม้จั่งซี้ก่อนสิปล่อยบ่พ่อ
ก็มีคือเก่า มีคือเก่า
ก่อนสิให้ตัวเลข
ก็เฮ็ดคือเก่านี่ล่ะ
จั่งซั้นมัน นั่นดีแหมเนาะ
เออมันศักดิ์สิทธิ์
แม่น
มัน
ตัว
ศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่าเพิ่นเทพทั้งหลายเพิ่นก็อยากมากินนำกันมาชุมนุมกันจังซี่
อือ ครับ
มื้อเช้า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เหลือเงินอยู่500เขาเจ้าฝากมาให้ซื้อผลไม้ใส่พิธีนี่ยังคาเอาเหยาะอยู่หั่น
ก็เอาไว้หันซะเกินล่ะ
มื้อเช้าเลยก็ผลไม้3-4 หม่องนี่เอาไป
ครับ
สาม
ถวายเฮ็ด
ครับ
หม่องเทิงปูผ้าขาว
ข้าวหมากข้างผู้ ข้างปูตามื้อเช้า
เหลืออยู่
เทิงปูตาเทิงอยู่ในเรือนมันเฮ็ดนำกันเบิด
เฮ็ดนำกันในเฮียน
ให้เพิ่นได้กินอิ่ม
ครับ
เพิ่นก็มีกำลังวังชาคือที่เฮานี่ล่ะพวกเทพนี่
ครับผม
มันสิเป็นจั่งซั้น
เอาก็
เอาให้เพิ่น
นั่นตัวเนาะพ่อเนาะ เอาขอบบุญขอบคุณหลายๆ อีพ่อก็ได้ที่ให้ขอบคุณขอบบุญขอบคุณแทน FC ที่ให้ FC มีโอกาสได้โชคได้ลาภในส่วนนี้ คันบ่มีอีพ่อก็คือสิตัวเลขตัวชุดนี้ก็คือสิบ่
บ่มีแล้ว
บ่มานำเสนอเนาะ บ่ได้มานำเสนอ เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสขอบบุญขอบคุณแทน FC สู่คู่สู่คน จั่งใดก็ให้อีพ่ออายุมั่นขวัญยืน ให้อีพ่ออยู่ดีมีแฮง
สาธุ พ่อจ้ำก็ขอขอบบุญขอบคุณพวกแอดมินทุกท่าน บ่ว่าที่ว่าทุกๆ ท่านน่ะที่มาถ่ายทำก็คือว่าเป็นผู้นำบุญมา นำสายบุญเพิ่นได้มาร่วมโมทนา
ครับ แอดมินทุกคนก็เป็นสะพานบุญ
เป็นสะพานบุญมาจั่งซี้ล่ะ คันบ่มีพวกท่านเขาเจ้าก็บ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดไปสร้างหม่องใดจั่งซี้ล่ะ ผู้เพิ่นมีเงินมีคำเพิ่นก็อยากมาเนาะ
ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะพ่อเนาะ
ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะ มีหน่อยก็ทานตามหน่อย ผู้เพิ่นมาทานก็ได้ อย่าไปทานเบิดโต ทานเพิ่นเบิดโตมันก็บ่ดี การทาน ให้มีอยู่มีกินมันค่อยดีคน
ให้พอประมาณเนาะครับ
พอประมาณ
เอาเนาะ เอาส่ำนี้เนาะพ่อเนาะ
ส่ำนี้เนาะ
เอาขอบคุณอีพ่อหลายๆ ครับ
ขอบคุณอีพ่อหลายๆ ครับ ขอบคุณพ่อจ้ำหลายๆ ครับ ก็พุ่นละ รอลุ้นกันต่อไปเด้อครับ พี่น้องเฮาก็ได้ งวดสิมาก็ได้ งวดที่ถึงนี่แหละครับ มื้อแลงอีพ่อจ้ำเฮาก็อาจสิฝันต่องวด
FC ทุกๆ ท่านนะครับเนาะ พ่อจ้ำเราก็ให้เล่าให้ฟังแล้ว มีผู้ถูกเลขถูกเบอร์ มีผู้โชคผู้ลาภกันมาเนาะ ถูกเลขถูกเบอร์เด้อ เพราะฉะนั้นสำหรับพ่อจ้ำเพิ่นก็ให้ถูกสามตัว โอ้ ถูกสองตัวบน 38 นะครับเนาะ คาดว่า FC คงสิได้เบิ่งได้ซื้ออยู่ดอก ได้เข้ามาชมได้เก็บไปคิดไปซื้อนะครับเนาะ ด้านทางช่องพงพารวยก็สิพยายามหาข่าวดีช่องเด็ดๆ ใหม่ๆ มีหวยดีมีเด็ดๆ มาหม่องใดที่เพิ่นให้มาถูกมานั่นก็สิเอามาลงสู่พี่น้องเฮาฟังเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นทางช่องเฮาก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมและเป็นกำลังใจและกดมากระดิ่งแจ้งเตือนให้ผม สำหรับช่องพงพารวยนะครับเนาะ กราบสวัสดีครับ